อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโส ยะถา วิวัจจันตุสัพพะโร โค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ที กา ยุโกภวสัพพิติโย วิวัจจันตุสัพพะโร โค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ที กายุโกภวสัพพิติโย วิวัจจันตุสัพพะโร โค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ที กายุโกภวะอภิวาทนา สนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธัมวัฏันติอายุวันโน สุขัง ภา ลัง อายัญจะโค ทักขินาเทนะ
คือยังไม่ลุกวะ ตันลุกแล้วบัดนี้ต้องให้ผู้ว่าลุกก่อน ค่ะวันนี้ทำบุญสมโภชนะคะ
ครับซึ่งหลังจากนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร
ร้อย ร้อยกว่าปีของสกลนครนะคะมาทำบุญเอาบุญมาฝากนะคะ
นายชูศักดิ์ด้วยหัวหน้าส่วนราชการและก็พี่น้องชาวจังหวัดสกลนครทุกท่านทุกคน
สมาคมสตรีจังหวัดสกลนครสวยงามมาก
จะได้ร่วมกันทำบุญตักบาตร นะครับที่ลานวัดพระธาตุเชิงชุมนะครับซึ่งในวันนี้งานฉลองสมโภชหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดปีเมืองสกลนครโดยพิธีในภาคเช้านั้นก็จะได้เสร็จสิ้นลงนะครับด้วยความดีงามทุกประการนะครับแล้วก็ในวันนี้นั้นนอกจาก
แม่เอาตรงไหนแม่ เอาตรงนี้นี่
ทำบุญตักบาตรแล้วนะครับในอาวุธต่างๆของเครื่องประกอบของ
ตรงนี้เลยแม่
แม่แม่ไปเลยครับไปแม่แม่ไปแม่เข้าต่อเลยครับ
การ นะครับ จะได้ นำ
ไม่เข้าต่อเลยก็ได้ได้เข้าต่อเลยจ้ะ
ไปรวมกันที่ลานรวมน้ำใจไทยสกล
โอ้โอ้จ้ะ
นะครับและจากนั้นก็จะได้แห่ขบวนนะครับได้นำขบวนลงมาสู่ลานวัดพระธาตุเชิงชุมในช่วงบ่ายนะครับเวลา
โอ้ จ้าจ้าเอาปะ
สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับแล้วก็จะได้เสร็จสิ้นในเวลา ยี่สิบนาฬิกานะครับซึ่งในตอนนี้ก็เรียนเชิญญาติพี่น้องตลอดจนทั้งท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่ครบรอบการก่อตั้งเมืองสกลนคร
อ่ารีบรีบเข้าไปเลยเข้าไปเลย รีบเข้าไปเร็ว
นะครับตามที่ผมได้นำเรียนไว้ในเอกสารของพงศาวดารเมืองนะครับตอนนี้ก็ปรากฏน่ายินดีและก็เป็นภาพที่น่าประทับใจที่สกลนครซึ่งเป็นเมืองแห่งพหุวัฒนธรรมเป็นบาพระธาตุเชิงชุมคู่บ้านพระตำหนักภูพานคู่เมืองงามเรือเรื่องหนองหานแล
ๆรีบเข้าไปเลย
นายชูศักดิ์รู้ยิ่งพร้อมด้วยนะครับคู่สมรสนะและพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการตลอดจนพี่น้องประชาชนนะครับลูกหลานชาวเมืองสกลนครร่วมทำบุญตักบาตรนะครับณลานวัดพระธาตุเชิงชุมแห่งนี้เพื่อให้เป็นการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธสกลนครลูกหลานชาวจังหวัดสกลนครที่ได้มีน้ำจิตน้ำใจ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
อันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน
หนึ่งสองสาม
ร่วมทำงาน